สวัสดีจ้า วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งในเรื่องดูกางเกงรีวาย501 Big E ริมแดงกันนะจ๊ะ เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมว่ากางเกงนี่มีเนื้อผ้า เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ อันนี้เป็นในส่วนของลูกโซ่ด้านบน ตรงนี้จะออกเป็นแบบเหมือนสีส้ม จะเย็บนี่ด้านนอกกับด้านในจะเป็นลูกโซ่สีส้ม ส่วนอันนี้ด้านล่างตัวนี้จะเย็บเป็นในส่วนของสีเหลือง นี่ ทั้งข้างในนี่ข้างนอกนี่นี่ก็เป็นเหมือนกันเป็นลูกโซ่เหมือนกันนี่ ส่วนกระดุมตรงนี้กระดุมจะออกเป็นสีเหลือง ส่วนอันนี้ตัวหูกางเกงตรงนี้จะมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีส้มทั้ง5หูนี่ นี่สีเหลืองสีส้ม นี่สีส้มสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีเหลืองจุดสังเกตในส่วนของ Big E ริมแดงตรงนี้นี่ เสร็จแล้วก็จะมีตัวกระดุมตัวนี้จะเป็นกระดุมเงินแล้วก็จุดนี่ก็จะมีตัวเย็บจะเป็นเหมือนตัว V แล้วก็กระดุมเม็ดถัดๆมาตรงนี้จะเป็นกระดุมเงินดูเหมือนกระดุมเงินแต่ว่าเป็นกระดุมเม็ดเล็ก4เม็ดนี่แล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็นออกสีส้มๆมาแต่ตรงเนี้ยจะออกเป็นสีเหลืองนี่แล้วก็จะมีตัวกระดุมที่ตอกเป็นทองเหลือง4จุดมี1 2 3 4จุดนี่ก็จุดสังเกตตรงนี้ถ้าเป็นรีวายบิ๊กอีริมแดงข้างในนี่จะเป็นริมแดงเหมือนกับตะเข็บกางเกงเลยนี่ส่วนเมื่อตรงนี้เป็นในส่วนของทองแดงข้างในตรงนี้ก็จะเป็นทองแดงเหมือนกันนี่1 2 3 4โอเคครบไหมนี่อันนี้เป็นนี่เดี๋ยวนะนี่1 2 3 4เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นริมเป็นรางรถไฟมาเรื่อยนี่ก็จะเป็นริมแดงเข็บสวยส่วนตรงนี้จะเป็นด้านขวานี่ก็จะเป็นตอกทองเหลืองเหมือนกันแล้วก็ตัวเย็บตัวนี้จะออกเป็นสีเหลืองมี2อันตรงข้างในก็จะเป็นทองแดง1อันแล้วก็นี่อันหนึ่ง2อันนี่ แล้วก็ตัวการเย็บ ริมตรงนี้ ตัวนี้จะออกเป็นสีเหลือง สีเหลือง ส่วนอันนี้จะออกเป็นสีส้ม การเย็บ แล้วก็ ตรงนี้พอเป็นสีเหลืองข้างในตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน นี่หนึ่งสองสามแต่ตรงนี้มันจะไม่ใช่เพราะว่าเราก็เย็บของเราเองมันก็เลยกลายเป็นแบบไม่ใช่สีเหลืองไปเพราะว่ากางเกงมันใส่มานานแล้วในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวลองดูด้านหลังกันนะ นี่ ด้านหลัง ป้ายตรงนี้ ไปหมดละจะไม่เห็นเลยว่ารีวาย ยี่ห้ออะไรไซส์ไหน501อะไรอย่างเงี้ยที่จะเห็น แต่จุดสังเกต ของ Big E ตรงนี้จะมีแซกดำ แซกดำที่กระเป๋า แซกดำที่กระเป๋านี่ แซกดำที่กระเป๋าแต่ตรงนี้ก็จะเป็นลูกโซ่เพราะว่ามันรุ่น นี่ไง รุ่นมันไม่ไอ้นี่มันจะเป็น ลูกโซ่แต่ที่สังเกตตัวนี้ Big E นี่ E จะเป็นตัวใหญ่ ก็อีกด้านนี้จะสลับกัน นี่ก็จะเป็น E เหมือนกัน E ตัวนี้ก็จะเป็น E ใหญ่เหมือนกัน นี่แต่มันจะสลับด้านกันนี่ นี่เป็นของแท้แล้วก็ข้างในแซกดำนี่ แซกจะเป็นสีดำตรงนี้ นี่ข้างในก็จะเห็นเหมือนกัน นี่อันนี้ เดี๋ยวเราจะดูริม พลิกไปข้างในนะจ๊ะเดี๋ยวรอแป๊บนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ข้างใน แต่จะค่อยๆขยับให้เห็น เห็นจากกระดุม กระดุมตรงนี้จะเขียนว่า501นี่ เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าจะเห็น กันชัดๆไหมแสงสะท้อนหรือเปล่า แต่เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้เห็น นี่ชัดๆอย่างนี้ดีกว่า นี่501นี่ โอเคส่วน ตัวกระดุม ด้านในที่เป็น ทองแดงนี่ด้านใน จะเรียบมานี่เหมือนกัน ด้านใน ก็ด้านในตัวนี้อีก4 เม็ด ส่วนกระเป๋าตรงนี้จะเป็นในส่วนของผ้าดิบ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากในส่วนของตรงนี้ นี่แล้วก็ การอยู่ตรงนี้จะเป็นโพ้งมา สีตรงนี้จะออกเป็นสีออกส้มมา นี่ ก็เป็นเย็บนี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของป้ายแคร์ ป้ายแคร์ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตนิดนึงเหมือนกัน ถ้าหากเป็นในส่วนของตัวของแท้มันจะมีตัวเลขตรงนี้กำกับบอกไว้ แล้วก็ในส่วนของนี่รีวายมีการดูแลรักษา จะต้อง เดี๋ยวนะ นี่ การดูแลรักษา นี่ ยังไงซักอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่า 100% cotton made in USA นี่จะเป็นในส่วนของตัวริมแดงมา ส่วนกางเกง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของริมแดงเหมือนกัน ผ้ายิ่งใส่จะใส่สบายมาก บอกเลยนี่ตัวข้างในนี่ จากสีขาวออกสีส้มๆแล้วจะมีสีดำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ คลิปของเอพัดยงจะพยายามลงคลิปกางเกงสวยๆ ที่เป็นของวินเทจหรือเป็นในส่วนของพระเครื่อง ที่แท้จะลงในช่องของเอพัดยง ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ